ในป่ากว้างแดนสนุก มีกระต่ายไวว่อง วิ่งปรูดปราดทุกทิศ มีเต่าน้อยตัวหนึ่ง เดินช้าแต่อดทนคิด ทั้งคู่เป็นเพื่อนติด อยู่ด้วยกันทุกวันมา เต่าน้อยเอ๋ย ทำไมเดินช้าจังนะ ลองแข่งวิ่งกับฉันไหมล่ะ ได้สิ ฉันอาจช้า แต่ใจฉันไม่เคยหยุด แข่งกันดูสักครั้ง บางทีฉันอาจชนะก็ได้ ทั้งคู่เตรียมตัวแข่ง เสียงนกเป็นกรรมการ พอให้สัญญาณปั๊บ กระต่ายวิ่งลิ่วล้ำหน้า ส่วนเต่าค่อยๆเดิน ช้าแต่ไม่เคยหยุดรา กระต่ายวิ่งไกลนัก เหนื่อยนักเลยนอนพักใต้ร่มไม้ สบายใจว่าเต่าคงตามไม่ทัน ช้าแต่ไม่หยุดคือพลังของเรา แล้วเต่าก็ย่ำเท้าย่างไปทีละก้าว จนในที่สุด เต่าน้อยเดินแซงกระต่ายที่กำลังหลับสบาย ตรงเส้นชัย เจ้ากระต่ายตื่นมา รีบวิ่งแต่ก็สาย เต่าน้อยได้ชนะไปในที่สุด โห ฉันแพ้จริงๆ ขอบใจนะเต่า ที่สอนฉันว่า ความพยายามไม่หยุดพักสำคัญกว่าเร็วเพียงอย่างเดียว เราเป็นเพื่อนกัน ชนะหรือแพ้ เราก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะ และทั้งสองก็กลายเป็นเพื่อนที่ยิ่งแน่นแฟ้น เล่นกันในป่าอย่างสนุกสนานทุกวัน
แม่งเอ้ย